On my way ทริปนี้เราจะไปแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ในเวลา 3 วัน 2 คืน กับสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์ค่ะ ถึงเชียงใหม่แล้วเราก็มาทานอาหารกันที่ร้านข้าวซอยฟ้าฮ่ามค่ะ ร้านนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมีเมนูมังสวิรัติสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ของลินจะเป็นข้าวซอยไก่ ส่วนของคุณต้าจะเป็นข้าวซอยเต้าหู้ค่ะ หลังจากอิ่มท้องกันแล้ว เราก็เดินทางกันต่อค่ะ เดินทางไปวัดพระธาตุดอยคำไปกราบไหว้หลวงพ่อทันใจกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุดอยคำ เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อทันใจกันได้เลยค่ะ
ก็เชิญท่านที่ไปบูชาด่วน
วิธีไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ ใช้ธูป3ดอกขอพรได้1ข้อ ถ้าสำเร็จแล้วให้นำดอกมะลิขั้นต่ำ50พวงมาถวายเป็นการแก้บนค่ะ จากนี้เราจะเดินทางกันต่อนะคะ ยิงยาวจากวัดพระธาตุดอยคำไปหมู่บ้านรักไทยค่ะ ส่วนรถที่ใช้ขับจะเป็นรถ Toyota Corolla Altis นะคะ ขับกันไปเรื่อยๆค่ะ แวะพักเป็นระยะ แล้วก็ไม่เหยียบเบรกนานเพื่อป้องกันผ้าเบรกไหม้ค่ะ ในที่สุดแล้วก็มาถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วค่ะ เราได้จองที่พักกับยูนานรักไทยรีสอร์ทค่ะ คืนละ 1,500 บาทค่ะ ภายในห้องก็จะมีทีวี กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า กาแฟน้ำเปล่า แล้วก็มีเตียงให้ 2 เตียงค่ะ ส่วนในห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น สบู่ แชมพูแบบเจลให้ค่ะ เช้าวันที่ 2 ที่หมู่บ้านรักไทยค่ะ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ เราจะไปทานอาหารกันที่ร้านลีไวน์รักไทยค่ะ เมนูอาหารเช้าที่นี่ก็จะมีข้าวผัด ข้าวต้ม ซุป หมั่นโถ ชากาแฟ แล้วก็ผลไม้ค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว แล้วก็มาล่องเรือกันต่อค่ะ จองไว้รอบ 9 โมง 2 ท่านนะคะ ราคาอยู่ที่ 390 บาท ลำละครึ่งชั่วโมงค่ะ บนเรือก็จะมีชุดน้ำชาไว้ให้ดื่มด้วยค่ะ หลังจากล่องเรือเสร็จก็มาหาเครื่องดื่มทานกันต่อค่ะ ที่ร้าน Leewinecoffee ค่ะ ของลินจะเป็นชาพีช ส่วนของคุณต้าจะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ เราเข้าร้านนี้ได้ชาหอมหมื่นลี้กับแอลมอนด์คั่วมาอร่อยมากๆค่ะ เราจะไปปางอุ๋งกันต่อนะคะ ห่างจากหมู่บ้านรักไทยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาถึงปางอุ๋งประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ อากาศไม่ร้อนมาก เหมาะสำหรับการล่องแพค่ะ ล่องแพลำละ 150 บาท นั่งได้ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้ตอนเช้ามีหมอกไหมคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
ขากลับนะคะเราก็จะแวะไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อยโสธรที่วัดรวมไทย ซึ่งวัดรวมไทยจะอยู่โค้งด้านซ้ายก่อนถึงปางอุ๋งสำหรับขามานะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาสามารถมาร่วมสมทบทุน ในการรื้อถอนวัดปางอุ๋งหลังเก่าให้เป็นหลังใหม่ได้นะคะ
ออกเดินทางกันต่อไปบ้านจ่าโบ่ค่ะ ขอแวะสวนส้มระหว่างทางก่อนนะคะ จุดต่อมาแล้วก็มาพักรถกันที่น้ำตกผาเสื่อนะคะ บัตรเข้าชมคนละ 20 บาทสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็ 10 บาทสำหรับเด็กค่ะ บัตรนี้สามารถเข้าชมอุทยานแห่งชาติปางอุ๋งและถ้ำปลาได้ฟรีค่ะ เราจะลงไปดูน้ำตกกันนะคะ ตามมาเลย ออกเดินทางไปบ้านจ่าโบ่กันต่อค่ะ ขับมาสักพักแล้วก็มาแวะพักรถกันต่อค่ะ ที่จุดชมวิวปางมะผ้าค่ะ ขอแวะซื้อบัวหิมะแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นใน TikTok บ่อยๆ เลยอยากชิมดูค่ะ เหลืออีก 3 กิโลก็จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านจ่าโบ่ค่ะ เราจองที่พักบ้านจ่าทอไว้เป็นหลังที่ 4 มีชื่อว่าจ่าหมอกค่ะ ซึ่งบ้านจ่าทอก็จะมีเป็นแบบตัวบ้านและลานกลางเต็นท์ค่ะ ปัจจุบันนี้ตัวบ้านมีทั้งหมด 5 หลังนะคะ ความพิเศษของหลังที่ 4 นี้จะอยู่ตรงกับจุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ด้านล่างพอดีเลยค่ะ เข้ามาชมภายในบ้านกันค่ะ หลังนี้จะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทรวมอาหารเย็นด้วยค่ะ ภายในห้องน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แชมพู สบู่ และที่ปั่นหูแบบพกพาให้ด้วยค่ะ ภายในห้องก็จะมีกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ กาแฟแล้วก็น้ำเปล่าให้ค่ะ ถึงเวลาปอกบัวหิมะกินกันค่ะ มือใหม่หัดปอกนะคะ ดูจะคล่องแคล่วเป็นพิเศษ รสชาติของน้องก็จะมีความอมหวานหน่อยๆ คล้ายๆมันแก้ว ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นค่ะ อาหารเย็นที่รอคอยมาแล้วค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ
มีเมนูไข่เจียว ต้มข่าไก่ แล้วก็กะหล่ำผัดไข่ค่ะ
มาแล้วจ้าหมูกระทะ ทานข้าวไม่อิ่มเลยโทรไปสั่งหมูกระทะมาทานเพิ่มค่ะ เช้าวันที่ 3 6 โมงเช้า เรากำลังจะไปภูผาหมอกกันค่ะ ค่าบริการคนละ 100 บาท สามารถสอบถามกับทางที่พักได้เลยค่ะ เขาจะชันนิดนึงนะคะ ค่อยๆปีนกันนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ยอดดอยภูผาหมอกบ้านจ่าโบ่ค่ะ ได้เวลาลงดอยกันแล้วค่ะ เสียดายนิดนึงค่ะ วันนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าเมฆไปบังพระอาทิตย์อยู่ค่ะ เราลงกันมาประมาณ 7:15 นาทีค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ค่ะ ขอขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะลงไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านจ่าโบ่ห้อยขาด้านล่างนะคะ วิวทะเลหมอกจากหน้าบ้านค่ะ มาถึงก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่กันแล้วค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ ของลินแล้วก็ของคุณต้าจะเป็นเส้นเล็กต้มยำเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ส่วนกาแฟของคุณต้าจะเป็นคาปูชิโน่ค่ะ แล้วก็ของลินจะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วค่ะ จุดตรวจและห้องน้ำจะมีบริการเป็นระยะนะคะ อยากจะบอกว่าถนนหนทางที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงสนามบินเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามชมช่อง On My Way ทริปนี้มีเฮของเราค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราในรอบถัดไป สวัสดีค่ะ